ไงจักบาท
โอเค
กล้วยง่ายก็120
<coughs> สวัสดีครับ มายามหมู่พี่น้อง
เอ็มร้อย
มากินข้าวน้ำหมูซื่อๆนี่แหละได้ยินข่าวว่าลูกได้แล่นมาก็เลยมากินน้ำหมู สิ
กูละ20 บาท
ถ่าย YouTube ไว้เป็นทีละทึกเอ้ยทีละลึก
เฮ้ยคอยอุตส่าห์ป้าได้มา
อย่างนี้ก็ผู้ขาก็สิอัปโหลดลง YouTube ให้คนเบิ่งทั่วโลกด้วย
น่ะเนี่ยเราจะให้เบิ่งทั่วโลกได้ติงเอ้ยมึงขี้หลายบ่ได้เด้
แต่งทำงามด้วย
โอ้ยข่อยบ่ได้ทันเปลี่ยนสูท
เขาจะว่าเป็นน้องสาวกู
เขาข่อยบ่ทันเปลี่ยนสูทขี้ยาง
สุดเอานั่นละเอาธรรมดานี่ละมัน
หน้าก็บ่ทันล่างอยู่พี่เอิ้นมาข่อยก็มา
กระทางหัวมันหนาดอก
เกี่ยวแม่นบ่ไอ้
บ่เกี่ยวดอก
โอ้ยฮักกันเพียงกัน
บ่หักกันแพงกันจังได้ก็ที่กว่าปีแล้วกูนำหาสูเทียบที่พลิกแผ่นดิน
เจ้าไปเที่ยวกับลุงน้อยก็เป็นอ้าย
เป็นฮอดบักหิบเป็นเหมือน
อันตำมะฮุ่งบ่ติง
ก็มันธรรมดา
ติงตำมะฮุ่ง
แน่คันได้ <laughs> โอ้เพิ่นนี่ก็ได้โอ้ย <coughs> กระจ้างตัว
แล้วแต่สิพาข่อยไปแล้วเอาข่อยไปถึงมาเฮือนนี่แม่ข่อยสิเมื่อเองข่อยดอก
อันสิฟ้าวไปหยังลูกผัวขั้วดากก็บ่มี
เอามันก็ไก่อยู่เด้อไอ้มันมา
ประชาบันคำบีด โอ้ย
บ่ลุงน้อยแล้วก็สิไปบ้านเราแล้วก็สิส่งข่อยอยู่บ้านอีเด้ข่อยนั่นอยากเห็นเจ้าซื่อๆมือ
อยากเห็นก็เห็นรวดรอซำนี่
ตัดอยากหามือแล้วเจ้า
อ้ายเจ้าของก็ได้ขึ้นเบิ่งเอา
เอาไว้ตัดยากว่าซั่นมีดก็บ่ทันรับมีดเก่ามาอยู่มาที่ก็สิใครอยู่ให้เอารับให้ก็แล้ว
เอา มายามหมูครับพี่น้องครับ ไปเห็นบรรยากาศอยู่ไฮแต่ว่าไฟฟ้าเขาเดี๋ยวนี้ไฮเป็นไฟเป็นคับเป็นบาร์แล้วไฟฟ้าเขาหมดแล้วพี่น้อง
บ้านเจ้าแต่นี่ไปบ่ไกลบ่
บ่ไกลกิโลกว่าๆ2 กิโล
แม่นบ่ใกล้ๆมันก็สนับข้างล่างสิใกล้เด้อนั่นเด้อ
ตดจากนี้ไปว่าท่านเศร้าหมิ่นหรอก
เจ้ามีผู้พาไปเจ้าสั่งได้สั่งก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่พี่เจ้าพาเราไปโต๊ะขี้ตมเลยนะ <laughs> เจ้าว่าเจ้าไปโต๊ะขี้ตมเลยนะ
หายองใส่มึง
รถเป็นหยังละเท่า
โอ้
รถเป็นหยังละเท่า
กูละอิ่ม